เราต้องใช้คำว่าเราขายอนาคตแล้วกันนะคือการลงทุนการที่คนจะซื้ออสังหาสักอย่างสักชิ้นหนึ่งหรือสักหลังหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องมองถึงอนาคตเพราะฉะนั้นจุดที่เราขายเราขายอนาคต
อืม
เราขายอนาคตขายความแตกต่างและขายคอนเซ็ปต์ที่ใหม่ๆนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแบ่งเป็น3หมวดหลักๆนะหมวดแรกคือ
ค่ะ
location
อืม
ก็เลยจะเห็นว่า location เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่แบบอยู่ตรงข้ามที่อุตสาหกรรมปิ่นทองนะซึ่ง
ค่ะ
มีโรงงานต่างๆมากมายแล้ว
อืม
อยู่บนถนนที่เป็นถนนของเทศบาล
ค่ะ
เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีซึ่งมีการพัฒนาตลอดนะอยู่บนเส้นที่รายล้อมด้วยสถานท่องเที่ยวสถานศึกษา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมต่างๆเยอะแยะหมดเลยใกล้ใกล้บายพาสเข้าออกได้อย่างเส้นทางมากเรื่องสองคือตัว
ค่ะ
product อันนี้คือสำคัญมาก location ดีแล้วตัว product เราต้องตอบโจทย์ด้วยสิ่งที่เราทำคือคอนเซ็ปต์เราค่อนข้างชัดนะฮะเราชัดเราลงลึกถึงพฤติกรรมผู้บริโภค
ค่ะ อืม
นะภายใต้คอนเซ็ปต์คือ เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้ง่ายนิดเดียวพร้อมตกแต่งนะใช้คำว่าพร้อมตกแต่งซึ่งนะก็สามารถที่มาลงทุนได้โดยควักกระเป๋าต่อเดือนแค่หลักพันบาทเท่านั้นเองนะแต่ว่าได้เป็นเจ้าของธุรกิจอพาร์ตเมนต์มูลค่า4
ค่ะ โอ้โห
ล้านกว่าบาทก็จะรับ investment และ investor แล้วกันนะเพราะว่าด้วย
เป็นการลงทุนที่คุ้ม ค่ะ
location เองการดีไซน์ตัวโครงการนี้เนี่ยมันจะทำให้มูลค่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
capital gain ของตัวอาคารเนี่ยมันจะสูงขึ้นในอนาคตตั้งแต่ของคนแถวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายเราใหม่นะแล้วที่นี่การแข่งขันค่อนข้างสูงมีแบรนด์ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนเยอะแยะหมดเลยแล้วแบรนด์ท้องถิ่นเองนี่ก็แข็งแกร่งมากนะฮะแล้วก็ทำทุกท่านที่เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีได้เยอะมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันต้องคิดให้แตกต่าง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาคอนเซ็ปต์ที่ได้กล่าวมาว่าคอนเซ็ปต์นี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่แถวนี้ยังไม่มีใครทำซึ่งมีท่าเรือน้ำลึก2แห่งถึง2แห่งนะ
อืม ค่ะ
ในประเทศไทย ที่เพียงที่เดียวเลย
ค่ะ
นะแล้วก็เพราะฉะนั้นในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยของชลบุรีโดยเฉพาะชลบุรีเนี่ยเศรษฐกิจถือว่าดีมาก
ค่ะ
ในช่วงปี 56 เนี่ยเศรษฐกิจโตถึง 10% ซึ่งในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศโตไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองซึ่งสูงกว่าภาพรวมของประเทศด้วยซ้ำนะแล้วก็มี
อืม ค่ะ ค่ะ
infrastructure ที่ ภาครัฐเข้ามาลงทุนอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นเรามองอนาคตที่เนี่ยค่อนข้างสดใสนะฮะแล้วตอนนี้เราคิดว่าเรา จะขยายมาที่ชลบุรีเนี่ยให้เยอะขึ้นแน่นอนนะซึ่งตอนนี้เราก็เริ่ม ทำ research ทำวิจัยสำหรับโครงการใหม่ๆแล้วครับ
ลูกค้าก็จะได้แถมตัวนี้หมดนะครับโปรโมชั่นนะครับก็คือเปิดพอเปิดแล้วนะครับ
จบแล้ว
บางลูกค้าบางคน เปิดเลยครับ โอเคครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญชมครับ
เฟอร์นิเจอร์นะคะยกเว้นของตกแต่งนะคะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยค่ะจะ 28 ตารางเมตรรวมห้องน้ำแล้วก็รวมระเบียงหน้าบ้านนะคะห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวเลยค่ะ มิเตอร์น้ำเราจะซ่อนอยู่ในนี้นะคะ